อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปุแต่ปู่คนละ อยู่เมืองพาราณสีแคว้นกาสีเนาะ มีฝูงกาอยู่เป็นจำนวนหลาย พระเจ้าพรหมทัตเพิ่นกะ สั่งให้จับฝูงกา ฆ่าเอามันเหลวเฮ็ดให้ฝูงกาต้องเดือดร้อนแท้ๆชาตินั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮาเกิดเป็นพญากาบำเพ็ญเมตตาบารมีซอยเหลือฝูงกาบ่ให้ถือขา ส่วนพระอานนท์เนี่ยเกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัต เมื่อหนึ่งญาติย่อมโสโปโสคอนปุโรหิต ของพระเจ้าพรหมทัตออกมาอาบน้ำในแม่น้ำนอกเมือง หลังจากอาบน้ำแล้วก็แต่งโตท่าน้ำหอมทัดดอกไม้นุ่งผ้าไหมและก็เดินทางกลับเข้าไปในเมือง ขณะนั้นมีกาสองโตจับอยู่ทั้งซุ้มประตูทั้งเข้าไปในเมือง กาโตหนึ่งแบบนี้เห็นปุโรหิตกำลังเดินทางมาสิมาหอดมาถึงซุ้มประตูก็คิดมวน ก็เลยได้บอกกาอีกตัวหนึ่งบอกว่าหมู่เอ้ยหมู่เอ้ย หมู่ค่อยเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเฮานี่สิขี่ ว่าหดหัวตาพามผู้นี้ว่าซั่น กาตัวหนึ่งเนี่ยคิดมวนว่าซั่นไป หมู่อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นกาคือกันเนี่ยจะฮ้องห้ามบอกควายอย่าได้หมู่อย่าได้อย่าไปเฮ็ดจังซั่นเป็นเด็ดขาดเด้อว่าซั่น พราหมณ์ผู้นี้มันบ่แม่นคนธรรมดาสามัญเด้แต่ว่าเป็นคนมีอำนาจบ่แม่นธรรมดาเด้อเป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดของพระเจ้าพรหมทัตเด้ การเฮ็ดให้คนมีอำนาจจังซี่โกรธนี่บ่ดีเด้อ เพราะมีแต่สิเฮ็ดให้พวกเฮาต้องเดือดร้อนเด้ว่าซั่นอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดโมอย่าไปเฮ็ดว่าซั่น กาโตที่หนึ่งก็เถียงบอกว่าเฮ้ยสิเดือดร้อนจังไดพวกเฮามีตั้งหลวงหลายเขาสิมาเฮ็ดให้พวกเฮาเดือดร้อนไหวซะบ่ ไหวหรือบ่ไหวเฮาก็บ่ควรไปเฮ็ดให้เขาโกรธ เพราะว่าคนโกรธแล้วนี่มันมีแต่สิห้ำหันกันว่าซั่น กาโตที่สองเนี่ยก็ห้ามพยายามห้ามจัง สุดความสามารถแล้วว่าซั่นโอ้ย เขาคือสิบ่โกรธหลายดอกเฮานี่ล้อเล่นม่วนๆซื่อๆไปจังซั่นละว่าซั่น นี่ไอ้เจ้ากาโตที่หนึ่งมันก็ยังหัวดื้อหัวรัดสิเฮ็ดให้ได้ว่าซั่นกาโตที่สอง พอเห็นว่าโอ้ยห้ามจังไดมันก็ห้ามบ่ไหวแล้วก็เลยเบ้าขึ้นบอกว่าเอ้า ถ้าจังซั่นก็เชิญม่วนเชิญสนุกสนานไปผู้เดียวเถอะว่าซั่น พอเว้าจบกาโตที่สองก็บินเลี่ยงไปทางอื่น ท่านใดนั่นเองปุโรหิตก็เดินทางมาหอดมาถึงที่ใต้ซุ้มประตู ไอ้เจ้ากาโตที่หนึ่งเนี่ยล่ะย้อนความคึกขนองคึดมวลของมันล่ะ ก็ไปทายอุจจาระหดหัวเขาอย่างที่ตั้งใจไว้ และก็ส่งเสียงฮ้องแสดงความดีใจกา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  บินหนีไป ปุโรหิตโอ้ยกามันมาขี่หดหัวจังสันเครียดหลายโกรธหลาย ยิ่งเห็นพวกบริวารที่ตามมามาหัวขวัญกันว่าโอ้ยว่าสันเบิ่งที่เราว่าสันกามาขี่หดหัวปุโรหิตเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าสันหัวขวัญ ปุโรหิตไข่แห้งโกรธ ย้อนเหตุที่กามัดนี่ล่ะทายหดหัวเจ้าของจังสันแกยิ่งโกรธนัก ถึงขั้นผูกอาฆาตว่าสิฆ่าพวกกานี่ให้ได้ในมือนึงว่า ในครั้งนั้น ที่เมืองพาราณสี นอกจากมีฝูงกาหลายแล้วก็ยังมีฝูงแกะหลายอีก ฝูงแกะนั่นก็ชอบเข้ามากินข้าวเปลือกที่ชาวบ้านตากไว้กลางแจ้งในหมู่บ้าน ข้าวหนึ่งแกะโตหนึ่งไปกินข้าวเปลือก ของแม่ยิ่งผู้หนึ่งขณะที่นั่งกำลังนอนหลับ พอตื่นขึ้นมาเห็นแกะเขาตอนนั้นล่ะนั่งกับเฝ้าตวาดเสียงดังจนกระทั่งเจ้าแกะมันหนีไป เมื่อต่อมาเวลานั่งนอนหลับแกะโตเก่านั่นละก็เขามากินข้าวเปลือกที่นั่งตากไปอีก เหตุการณ์ดำเนินไปจังสี่ได้ 2-3 มื้อพอแล้วแล้วนั่งก็คิดขึ้นว่าโอ้ แกะโตนี่มากินข้าวเปลือกเบิดไปเกือบครึ่งแล้ว เฮาเสียหายหนักต่อไปเนี่ยสิต้องหาวิธีไล่บ่ให้มันมา นั่งคิดจังสี่ก็เพราะนั่งรับจ้างเป่าข้าวเปลือกของผู้อื่นซึ่งเมื่อเสียหายไปนั่งก็ต้องรับใช้ ดังนั้นเมื่อรุ่งขึ้นนั่งจึงค่อยเวลาให้แกะตัวนั้นมากิน พอใกล้ฮอดใกล้ถึงเวลาที่แกะตัวนั้นมานั่งก็เลยถือเอาฟืนนั่งค่อยทำท่าทำที่คือจังกับหลับ จากข้าวหนึ่งต่อมาบัด แกะก็มาเห็นนั่งนั่งหลับก็เลยย่างตรงเข้าไปกินข้าวเปลือกที่นั่งตากไว้ นั่งก็ค่อยๆลีตาขึ้นแนมเบิง นั่งก็คิดว่าโอ้กำลังกินเพลินเลยเนาะกำลังกินเพลินเลยเนาะ และขณะที่แกะกำลังเพลินอยู่หันนั่งก็ถือดุนฟืนที่กำลังติดไฟย่างไปหวดเข้าที่กลางหลังแกะตุ๊บ แกะมีขนยาวหลายไฟที่ดุนฟืนลุกไหม้ขนแกะอย่างรวดเร็ว แกก็โอ้ยฮ้อนเลยล่ะบัดนี้โอ้ยฮ้อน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 แต่ว่าซั่น พร้อมกับแล่นหาที่ดับไฟไป จนกระทั่งมาฮอดกระท่อมมุงหญ้าหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกอยู่ใกล้โรงฟางก็เลยเอาร่างกายเข้าไปถู ทันใดนั่นเองเปลวไฟก็ลุกไหม้กระท่อมหญ้าและก็ลามไปไหม้ถึงโรงฟางเปลวไฟลุกโชติช่วงและก็ตกลงมาไหม้หลังฟาง ส่งผลให้สร้างหลายเชือกมีแผลผุพังไปทั่วโตและก็ทุกข์ทรมานหลาย หมอหลวงพยายามรักษาอย่างเต็มที่แต่ว่าแผลก็บ่หาย จึงได้พากันไปกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตให้เพิ่นได้ฮู้ พระเจ้าพรหมทัตก็วิตกกังวลหลายก็เลยเอิ้นปุโรหิตมาปรึกษา โอ้ยท่านอาจารย์ปุโรหิต สร้างหลวงหลายเสือกตึกไฟไหม้โตเป็นแผลผุพองหมอหลวงพยายามรักษากันอย่างเต็มที่แต่ก็บ่สามารถที่รักษาให้หายได้ ท่านอาจารย์มียาดีบ้างบ่ล่ะท่านอาจารย์ว่าท่าน ปุโรหิต เป็นอย่างไรล่ะก็เว้าขึ้นบอกว่าขอเดชะ ข้าพระองค์บ่มียาดีดอกแต่ว่าพ่อหูจักอยู่ว่าท่าน ปุโรหิตพ่อเว้าจังสั่นกับพลันหวนคิดถึงโอกาสที่สิได้แก้แค้นพวกกาที่ค่อยขี่งดหัวตนเอง พระเจ้าพรหมทัตก็ถามอย่างกระตือรือร้นว่ายาอีหยังท่านอาจารย์ยาอีหยัง ห่วยยาอันนี้ก็คือมันเหลวของกาที่ขน่อยมันเหลวของกามันเหลวของกาพระเจ้าข้าว่าซั่น พระเจ้าพรหมทัตก็คิดอยู่เพียงอย่างเดียวที่สิหายามารักษาสร้างพระที่นั่ง เมื่อได้ทรงหูจังสั้นก็สั่งให้แก่พวกอำมาตย์ทันที ว่านับตั้งแต่นี้ต่อไปพวกเจ้าจงฆ่ากาและก็เอามันเหลวมาให้เฮาเด้อว่าซั่น เป็นอย่างไรล่ะ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกอำมาตย์ก็สั่งพวกคนใกล้ชิดให้ซอยกันฆ่ากาและก็นำมันเหลวมาถวายพระเจ้าพรหมทัต ผลปรากฏว่าฝูงกาถูกฆ่าตายมื้อละหลายสิบโต ฝ่ายกาที่ยังบ่ถูกฆ่าก็เริ่มอกสั่นขวัญแขวนเพราะบ่ฮู้ว่าความตายสิมาฮอดมาถึงตนยามใดก็บ่ฮู้ ครั้งนั้นในบริเวณปราสาทใหญ่นอกเมืองมีกาฝูงใหญ่อาศัยอยู่มีจำนวนถึง 80,000 โต โดยมีพญากาเป็นหัวหน้า กาฝูงนี่ก็มีความเป็นอยู่อย่างสุขสงบทั้งนี้ก็เป็นเพราะพญากาค่อยให้โอวาทให้พวกกาสามัคคีกัน ต่อมามีกาโตหนึ่งเห็นว่าฝูงกาในเมืองกำลังเดือดร้อนนักเพราะถูกพวกมนุษย์ไล่ล่าเพื่อเอามันเหลวก็เลยบินมาหาพญากาให้ซอยเหลือ กาตัวนั้นก็ล่ำพึงล่ำปั้นบอกว่าโอ้ยท่านพญากา ข้าวนี่นอกจากท่านแล้วนี่บ่มีผู้ใดสิซอยขจัดไฟที่เกิดขึ้นแก่พวกญาติของเฮาได้แน่นอน มีแต่ท่านตอนนั้นแล้ว ฝ่ายพญากาบัดนี้หลังจากฟังเรื่องเล่าตั้งเมิดแล้วก็เกิดเมตตาจิตเกิดสิซอยเหลือ เนื่องจากพิจารณาเห็นแล้วว่าพวกกานั่นเดือดร้อนอีหลี ก็เลยบอกกานั่นบอกว่าหมูกาหมูกา ท่านอย่าได้วิตกกังวลไปเลย ข้าพเจ้านี่ยินดีซอยพวกท่าน กาเมื่อได้ฟังจังสันก็ดีใจหลายแหละว่าพญากาสีซอยแล้วก็เลยได้กล่าวขอบคุณและก็เฝ้าล่ากลับไปแจ้งข่าวให้พวกกาในเมืองได้รับทราบ ฝ่ายพญากาเมื่อกานั่นกลับไปแล้ว ก็แผ่เมตตาไปทั่วทิศและก็บินตรงเข้าไปในวังขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตประทับนั่งเทิงบัลลังก์ในท้องพระโรง พญากาก็เข้าไปในวังแล้วและก็แล่นเข้าไปจับอยู่ที่ใต้พระแท่นพระที่นั่งของเพิ่นที่ประทับนั่ง เจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งเตรียมสิลุกขึ้นไปลากพญากาออกมาแต่ว่าพระเจ้าพรหมทัตก็ตรัสถาม พร้อมทั้งรับสั่ง บอกว่าโอ้ กามันเข้าไปหลบอาศัยอย่าไปจับมันอย่าไปจับมัน พญากาพักเมื่อยอยู่จักคราวหนึ่งพลางตั้งจิตแผ่เมตตาไปยังพระเจ้าพรหมทัต จากนั้นก็เลยมุดออกมาจากใต้พระจันทร์ที่ประทับและก็ได้กราบทูล บอกว่าขอเดชะขอเดชะขึ้นชื่อว่าพระราชาแล้วควรที่คล้องสมบัติแบบบ่มีอคติ ก่อนที่สิรับสั่งให้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังควรที่ไข่ควรให้รอบคอบซะก่อนเพื่อสิได้ฮู้ว่าสิ่งใดเฮ็ดได้สิ่งใดเฮ็ดบ่ได้ เพราะถ้าพระราชาทำผิดขึ้นมาผู้คนจำนวนหลายก็สิพลอยเดือดร้อน คือจังกับ พวกกาญาติของข้าพระองค์กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้แหละขน้อยโอ้ยว่าซั่น เจ้าหมายถึงพวกคนของเฮานี่เกี่ยวขากาเวลานี่แม่นบ่ พระเจ้าพรหมทัตก็ถามแล้ว แม่นแม่นแม่นก็หน่อยแม่นพระเจ้าค่ะพญากากกราบทูล โอ้เฮาเองก็สั่งให้เขาเฮ็ดเขาทำเพราะต้องการได้มันเหลวของกามาเฮ็ดเป็นยารักษาแผลไฟไหม้ให้พวกสร้างหลวงตัว พระเจ้าพรหมทัตก็ยอมรับ โอ้ พระองค์รู้จักยาขนาดนี้บอกข้าหน่อยว่าซั่น บ่ดอกบ่ดอกเฮาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าปุโรหิตของเฮาฮู้เฮาก็เลยสั่งตามที่เขาแนะนำว่าซั่น พญากาพอได้ฟังก็เลยบอกว่าโอ้ยขอเดชะขอเดชะปุโรหิตของพระองค์อาฆาตพวกกาและก็คิดหาทางแก้แค้นจึงเฮ็ดให้เขาต้องกราบทูลเท็จต่อพระองค์ พวกกานี่บ่มีมันเหลวดอกขน้อยบ่มีบ่มี พญากาก็ได้เล่าเรื่องเล่าทั้งหมดให้พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงทราบนับตั้งแต่มีกาตัวหนึ่งมาขี่หดหัวทายหดศีรษะซึ่งเฮ็ดให้ปุโรหิตนี่โกรธแค้นหลายจนถึงเรื่องที่พวกกาถือกานอนตายเกลื่อนอยู่ พระเจ้าพรหมทัตก็ฟังกาเล่าแล้วก็สะเทือนจิตสะเทือนใจหลายก็เลยอุ้มกาขึ้นจับมาตั้งประจันที่ประทับ และก็รับสั่งให้เจ้าหน้าที่เอาน้ำมันมาทาปีกกาให้พระราชทานอาหารสนิทเลิศให้พญากากินและก็ตรัสสนทนานำพระองค์ก็ได้ตรัสถามถึงเหตุผลที่ฝูงกาบ่มีมันเหลว ว่ามันเป็นย้อนอีหยัง พญากาก็เลยกราบทูลบอกว่า ข้าน้อยเอ้ยกาทั้งหลายนี่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงแล้วมีใจหวาดหวั่นอยู่เป็นนิจ ดังนั้นกาจึงบ่มีมันเหลวตัวข้าน้อย พอกราบทูลถึงเหตุผลที่กาบ่มีมันเหลวแล้วพญากาก็ได้กราบทูลขอให้พระเจ้าพรหมทัตต้องตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมและก็รักษาศีลหา พร้อมทั้งทูลขอพระราชทานอภัยให้แก่ฝูงกาและก็สัตว์ทุกประเภท พระเจ้าพรหมทัตก็เฮ็ดตามที่พญากาทูลขอก็คือต้องปกป้องแว่นแคว้นโดยทศพิธราชธรรมพระราชทานอภัยแก่สัตว์ทุกประเภทและก็พระราชทานอาหารแก่ฝูงกาซุมือตลอดพระชนมายุของเพิ่นเนี่ยออกเป็นญาติโยมนี่ก็เป็นนิทานญาติโยมเนาะเป็นนิทานชาดกเด้ แต่ว่าสอนดีแท้ๆเด้ล่ะญาติโยมเนาะสอนดี นี่ล่ะจึงว่าเรื่องนี้อย่างหนึ่งก็คือนี่ล่ะการล่วงเกินผู้มีอำนาจอย่างบ่เหมาะสมนั้น มันมักก่อให้เกิดภัยตกมาถึงโตได้เสมอ คือจังกับกานี่ล่ะไปล่วงเกินปุโรหิตและก็เฮ็ดให้ฝูงกาน้ำกันได้รับภัยเห็นบ่ล่ะญาติโยมก็โปรดก็ฟันอันนี้ก็เป็นข้อคิดเป็นนิทานเนาะญาติโยมโอ้ยนี่ล่ะลองฟังนิทานไปจังซี่ มันก็โอ้เฮ็ดให้เฮานี่ได้ข้อคิดคือกันได้เนาะเรื่องของนิทานนี่ก็ได้นิทานชาดกญาติโยมโสโปโสกันเป็นนิทานที่สอนเนี่ยเป็นนิทานที่ให้ข้อคิดเนี่ยเป็นนิทานที่ให้คติธรรมว่าซั่นไปถ้าแม่นว่าเฮาเนี่ยนำไปคิดนำไปพินิจพิจารณาแล้วมันได้คุณได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดการทำที่หยังก็ตามแต่เนี่ยอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น อย่าไปแกล้งผู้อื่น อย่าไปเฮ็ดอีหยังมาล่ำมาลอยตัวจีบตัวแดนจังซั่นล่ะให้ฮู้จักในการดำเนินชีวิตปฏิบัติรักษากระตนกระโตในสิ่งที่มันเป็นคุณศีลคุณธรรมการที่ไปเฮ็ดนอกรีดนอกร้อยไปเฮ็ดไปตัวจีบตัวแดนนั่น มันบ่ดี การไปยึดเฮ็ดผิดกฎบัตรกฎหมายอีหยังต่างๆมันก็บ่ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยม ให้เฮานี่ทำแต่คุณงามความดีนี่ล่ะโบราณเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้แต่จังซี่ล่ะญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนาะให้เฮาประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณศีลคุณธรรม ถ้าเฮาปฏิบัติรักษากระตนกระโตอยู่ในคุณศีลคุณธรรมแล้วเฮาก็สิอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละญาติโยมคือจังกับกานี่ล่ะ กาทั้งหลายเบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงและก็มีใจหวาดหวั่นอยู่เป็นนิจ มันก็เลยบ่มีมันเหลวแบบว่าละญาติโยม นี่ก็เป็นนิทานเนาะเป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้ญาติให้โยมได้ยินได้ฟังจังซั่นล่ะเนาะลองนำไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อว่านิทานเรื่องนี้มันให้ข้อคิดจริงใดกับชีวิตของเฮาเนาะ